นี่แล้วก็
อ่าเมื่อกี้พูดถึงพิชิตอ่านให้จบนิดนึงพี่ปอง
อืม
พิชิตชัยมงคลตั้มเนี่ยนะครับบอกว่าสสประเทศไหน ตอนสามนิ้วก็วิ่งแจ้นไปฟ้องอเมริกาตอนม็อบสามนิ้วนะ
อ่า
มายุ่งการเมืองภายในไทยไทยจะรบกับกัมพูชา ก็เสนอให้โทรหาทรัมป์ สรุปพรรคประชาชนเนี่ยเป็นสสประเทศไหนจึงอยากให้อเมริกามายุ่งจังเลย
อืม
นะคือเมื่อเช้าเท้งก็แถลงแบบนี้เท้งแถลงหลังจากที่ช่อเนี่ยไปออกรายการสรยุทธ์ว่าไปโจมตีอนุทินว่าทำไมเนี่ยไม่โทรศัพท์ไปหาทรัมป์ก่อน
อืม
ไม่โทรศัพท์ไปหาอันวา เท้งก็ความรู้สึกช้าหรือเพิ่งได้รับคำสั่งก็ไม่รู้นะ
อืม
ระเบิดทหารเหยียบไปตั้งหลายวันแล้วเพิ่งมาแถลงเสียใจกับทหารเพิ่งมาแถลงประนามกัมพูชา
อืม
แล้วก็บอกว่าทางที่ดีคือพูดเหมือนกันเลย ควรจะโทรไปหาโดนัลด์ทรัมป์กับอันวาอิบราฮิมก็ถามว่า
อืม
เราเป็นอะไรกับอเมริกาเหรอต้องโทรไปรายงานเขา ใช่ไหมครับนายกรัฐมนตรีก็ตัดสินใจภายใต้ความเป็นอิสระของประเทศไทยอ่ะ
อืม
ความเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศเอกราชก็ถูกแล้วนะ
อืม อืม เราไม่ใช่พวกเธอที่ไปนั่งกินน้ำชากาแฟในสถานทูตอเมริกาเออ
เออ เออแล้วก็ไปคุยอวดกันว่าเฮ้ยวันนี้ฉันได้ไปนั่งกินกาแฟในสถานทูตนะเบเกอรี่
เออ แล้วฉันก็หนีไปอยู่เมดิสัน
เบเกอรี่อร่อยมากเลย
ใช่ แล้วฉันก็เป็นอยู่ในสถานแล้วฉันก็ไปอยู่อเมริกาอะไรเงี้ย คือบ้านเมืองของฉันน่ะ บ้านเมืองของเรา เราไม่ได้เป็น เป็น ลูกน้องอเมริกา เราเป็นประเทศไทยนะ เราไม่ได้เป็นลูกน้องอเมริกา เราไม่ได้เป็นลูกน้องชาติใดทั้งสิ้นเลย และเราก็ไม่ได้เป็นลูกพี่ใครด้วย
อืม
เราเป็นประเทศเอกราชของเราอะถึงใครอาจจะไม่ชอบคำนี้ก็ตามทีรู้สึกแบบว่าแม้ความเป็นเอกเรื่องเอกราชอะไรบางคนก็จะแบบรู้สึกดูแคลนว่าแม้แกเป็นเอกราชมาแกทำเป็นคุยโม้โอ้อวดเอกราชได้ยังไง
อืม
เอกราชไงอิสระเสรี freedom ไงคือเอกราชไง เอกราชจะไม่ให้ใครมาข่มขี่ไง
คือ ไอ้คนพวกที่มีปัญหากับคำว่าเอกราชเนี่ยพี่ปอมบางคนมันอะไรรู้ไหมมันขี้เกียจเรียนภาษาอังกฤษ
อืม มันบอก
นะมันอยากจะเรียนมันอยากจะพูดภาษาอังกฤษได้โดยที่ไม่ต้องเรียนภาษาอังกฤษเพียงแค่ให้ประเทศไทยตกเป็นเมืองขึ้นมันพูดแบบนี้เออ
อืมมันไม่มันก็มันก็โง่เกินไปที่จะคิดแบบนั้นน่ะเนาะเออทีนี้คือประเด็นก็คือว่าคือพรรคส้มอ่ะชอบให้ต่างชาติมายุ่มย่าม
เออ อืม
เหมือนกับที่พรรคส้มเองก็ชอบคือชอบวิธีคิดโมเดลที่จะมี มือของคนอื่นน่ะเข้ามามายุ่มย่ามเรามาข้องเกี่ยวกับเรา
อืม
เราไม่จำเป็นหรอกค่ะ พรรคส้มทั้งหลายคะพี่น้องประชาชนทั้งหลายคะ คือประเทศไทยของเราเนี่ยเรายังมีกองทัพบกเรืออากาศเรายังมีตำรวจแม้ว่าตำรวจตอนนี้กำลังจะตีกันเราก็ยังมีตำรวจนะคะก็กลับมาเป็นตำรวจกันด้วยนะคะอ่า เรายังคงมีหน่วยงานความมั่นคงที่แข็งแกร่ง เพราะฉะนั้น เราไม่ต้องให้ประเทศไหนเนี่ยเข้ามา ช่วยเราหรอกค่ะ หรือแม้แต่มาเลเซียประธานอาเซียนเองก็ควรจะต้องทบทวนตัวเองได้แล้วนะคะว่าการเจรจาเนี่ยการเป็นตัวกลางในการเจรจาเนี่ยมันล้มเหลวมากี่ครั้งแล้ว อันวาอิบราฮิมต้องยกเลิกการเป็นตัวแทนในการเจรจาได้แล้ว เหตุเกิดที่ประเทศไทยและกัมพูชากัมพูชากับประเทศไทย เพราะฉะนั้นเหตุเกิดที่เรากับมันมันกับเรา ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะเจรจาอีกครั้งหนึ่งโต๊ะเจรจาต้องเกิดขึ้นที่กรุงเทพ ฉันขอเรียกร้องเลยไม่ต้องไปเจรจาที่กัมพูชาหรือไม่ต้องไปเจรจาที่กัวลาลัมเปอร์เจรจาที่กรุงเทพดูซิว่าฮุนมาเนตจะกล้ามากรุงเทพไหม
อืม
กล้าเคยกล้ามาเรียนที่นี่เดินทางออกจากที่นี่ไปเวสต์พอยต์ที่สหรัฐอเมริกา เคยกล้ามาช้อปปิ้งกันที่นี่ทั้งครัวเรือนทั้งโคตรเหง้าสักหลาดเลยมาเที่ยวมากินอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยเป็นเวลานานหลายสิบปีด้วยความมั่งคั่งมั่งมีสีสุข แต่เวลาจะเจรจาสงบศึกกันเนี่ยกล้าจะเดินทางมากรุงเทพไหมอย่ากล้าไปกัวลาลัมเปอร์อย่างเดียว จงกล้ามากรุงเทพมาคุยกับนายกรัฐมนตรีไทยที่กรุงเทพมาคุยกับทหารไทยที่กรุงเทพจะฮุนเซนเคยฮุนเซนเคยกล้ามาที่จันทร์ส่องหล้าได้ฮุนเซนก็ต้องกล้ามาที่ทำเนียบรัฐบาลไทยได้เหมือนกันมาคุยกันที่นี่ว่าจะเอายังไงว่ามาสิแล้วรัฐบาลไทยก็ไม่ต้องไปให้อันวามาข้องเกี่ยวอีกแล้วนะ
อืม
เราเป็นรัฐบาลไม่ว่าจะสี่เดือนแต่เราก็เป็นรัฐบาลที่เข้มแข็งประชาชนอ่ะเขาสนับสนุนพวกคุณพวกคุณเป็นรัฐบาลพวกคุณต้องเข้มแข็งไม่ใช่แบบนั่งมานั่งแบบรัฐบาลก็วนวันมันก็วุ่นวายว่าจะเลือกแบบฉันจะไปเลือกตั้งฉันอยู่พรรคไหนฉันจะย้ายพรรคนู้นไอ้นู่นจะย้ายพรรคนี้ไอ้นี่ย้ายพรรคมามาทับที่ฉันมันมาทับที่ฉันทำไม
เออ
คือช่วยพูดเรื่องของเราบ้างอย่าพูดแต่เรื่องตัวเองค่ะ
ปล่อยให้พรรคประชาชนมันพูดไปคนเดียว
อืม เออ
เออแก้รัฐธรรมนูญยังไง
พูดเรื่องประชาชนบ้างพี่น้องประชาชนชายแดนเนี่ยเจ็บจนจะตายอยู่แล้ว หรือเราจะต้องเสียขาที่แปดที่เก้าที่สิบอีก